คือว่าโตเป็นรักษาหาย แต่ว่าโตบ่เป็น มันก็เป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อาจจะใช้เวลาดนแต่ที่สำคัญอนาคตมันก็บ่ฮู้ได้ลูกที่คิดหนักก็คือ คนที่มีงัวหลายๆเท่านั้นเด้ลูก
ครับต้องวางแผนนะพ่อเนาะ
แม่นของพ่อบ่มีแผนหยังเลย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือวางแผนมือต่อมือเอา
แม่นตามอาการงัวเนาะ
<laughs> บ่มีผู้ใดตอบได้ว่าโลกสิเซาง่ายเซาเร็วนะพ่อเนาะ
แม่น
เออแต่ว่าก็ในใจเขาก็บ่อยากให้มันเป็นดนนะพ่อเนาะเพราะว่า
แม่น
คือว่างัวอยู่ในมือผู้และผู้ที่มันมีหลายตัวนี่มันมันยากนะพ่อเนาะค่าหญ้าค่าหยังนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นมันได้หลายอย่าง
ค่าหัวอาหารนะพี่น้องครับ
ได้ยินที่ถ้าเฮาเว้าไปนั่นคือว่ามันมีภาคใหม่ก็แค่คำบอกเล่าพ่อก็ยังบ่ทันเคยเห็นดอกแต่ว่ามันก็บ่แน่คือกันเด้อลูก
เขาว่าหยังครับเขาว่ามีโรคไอ้ลัมปีสกินสายพันธุ์ใหม่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือนะพ่อเนาะยังบ่มีข้อมูลชัดเจนนะพ่อเนาะเป็นแค่ข่าวที่เขาเว้ามา
มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
อาจจะเป็นไปได้นะความคิดพ่อเนาะพ่อเนาะ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้องครับบ่าวหนุ่มchannel มาแล้วครับผมมื้อนี้ฝนก็ตกมันมื้อนะครับเนาะตกแต่เมื่อคืนตกบ่เช้าพี่น้องครับมื้อนี้มาเล่นกับพ่อคือเก่านะครับมาเมืองงัวพ่อนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อครับ
หวัดดีลูกหวัดดี
จะได้พ่องัวซุมื้อนี้
โอ้ยอย่าไปเว้าถึงงัว
<laughs> หาแต่ยาให้กับพ่อ
อุกอังน้ำงัว
เนาะพ่อเนาะ
อืม
นี่พ่อ
หลายโพด
มื้อนี้มีคำถามมาถามพ่อไหมหลายๆคนเพิ่นบอกนะผมเมืองในกลุ่มนี่เขาว่างัวนี่โรคนี่งัวนี่พ่อมันจะอยู่ต่อไปอีก สองสาม ปีไหมพ่อไหม
โอ้ยพ่อก็
คือว่าจังซั่นล่ะครับ
พ่อก็บ่กล้าวิเคราะห์คือกันแหละแต่กี้พ่อก็แฮงว่ามันสิอยู่บ่ได้ดนแต่เดี๋ยวนี้ได้ยินแต่ว่ามันจะมีอีหยังก็ที่เราสิกิน
ลัมปีสกิน
สายพันธุ์เออนี่ล่ะ
สายพันธุ์ใหม่
เออสายพันธุ์ใหม่มามันก็แฮงโอ้แต่ส่ำนี้ก็ยังรักษายากอยู่
<laughs> ถ้าอยู่สองสามปีนี่คือเกษตรกรคนเลี้ยงวัวคือสิถูกใจขนาดนั้นพ่อเนาะ
แต่ว่าตามพ่อคิดเนาะคือว่าโตเป็นรักษาหาย แต่ว่าโตบ่เป็น มันก็เป็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อาจจะใช้เวลาดนแต่ที่สำคัญอนาคตมันก็บ่ฮู้ได้ลูกกันคือเขาว่ามันมีภาคใหม่มาอีกนี่ก็โอ้ย
เดี๋ยวนะพ่อเนาะ
มันแย่
คือว่าต่อเช้ากับเช้าไปต่อไปก็เป็นอีก
แม่น
นะครับ
มันโตเศร้านั่นมันเศร้าไปแล้วมันจะเป็นมาได้อีกบ่แต่ว่าคือในคือเบิ่งในโทรศัพท์เขาว่าโตที่เป็นแล้วก็กลับมาเป็นใหม่อีก
แต่ แม่นบ่พ่อ
แม่นที่ผมเบิ่งในโทรศัพท์
อ๋อตามตามที่มึงในข้อมูลในโฟนในเฟซบุ๊กอย่างนะพ่อเนาะ
แม่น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 ลูกแม่น
แต่ว่าส่วนมากงัวตัวที่มันเป็นแล้วนี่มันสิมันสร้างภูมิภูมิคุ้มกันได้พ่อ
จักเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะเพิ่นก็ว่าจังซั่นล่ะ
คือว่า ตัวที่มันเป็นแล้วมันหายนี่คือว่ามันสร้างมันสร้างภูมิคุ้มกันเองมันมันได้แล้วนะพ่อนะมันก็เฮ็ดให้มันเป็นกลายมาเป็นนี่ยากแต่ว่าถึงเป็นได้ก็คือเป็นบ่แห้งนะพ่อนะเพราะร่างกายมันมีภูมิต้านทานนะพ่อ
แม่น แต่ว่าตัวนี้พ่อก็บ่เห็นดอกแต่ว่ามีคนเว้าให้ฟังนำอยู่เพิ่นว่า
ครับ
งัวพี่น้องเพิ่นนั่นฉีดหายไปแล้ว
ครับ
แต่ว่ามันก็กลับมาเป็นใหม่
<laughs> มันหนักแต่ว่าที่เป็นห่วงคืองัวตัวที่บ่ทันเคยเป็นนี่แหละพ่อผมว่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง
แม่นแต่ว่ามันก็คันได้ฉีดวัคซีนมันก็สบายใจได้ลูก
อุ่นใจนะพ่อเนาะ
แม่นๆถึงว่าเป็นมันก็บ่รุนแรง
ครับเอาพ่อถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าโรคมันอยู่อีกในระยะยาวนี่พ่อพ่อเลี้ยงงัวจั่งซี้จากที่เคยขายแบบเดือนหนึ่งขายเดือนหนึ่งขายจั่งซี้พ่อสิปรับตัวจั่งใดเอาพ่อบอกสู่ฟังหน่อยครับ
โอ้ยตัวนี้มันบ่แม่นคือว่าพ่อก็บ่แม่นบ่แม่นนักขายมืออาชีพมือนักวิเคราะห์ตัวยงนะ
ครับ
เฮาก็คือของพ่อมันก็บ่ได้คิดหยังยากแนวม่วนบ่หลายบ่หลายตัว
งัวบ่หลายนะพ่อเนาะ
แม่นอันคนที่สิคิดหนักก็คือคนที่มีงัวหลายๆเท่านั้นเด้ลูก
ครับต้องวางแผนนะพ่อเนาะ
แม่นของพ่อบ่มีแผนหยังเลย
ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็คือวางแผนมือต่อมือเอา
แม่นตามอาการงัวเนาะ
<laughs> บ่มีผู้ใดตอบได้ว่าโลกสิเซาง่ายเซาเร็วนะพ่อเนาะ
แม่น
เออแต่ว่าก็ในใจเขาก็บ่อยากให้มันเป็นดนนะพ่อเนาะเพราะว่า
แม่น
คือว่างัวอยู่ในมือผู้และผู้ที่เพิ่นมีหลายตัวนี่มันมันยากนะพ่อเนาะค่าหญ้าค่าหยังนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นมันได้หลายอย่าง
ค่าหัวอาหารนะพี่น้องครับ
ตัวนี้หญ้ามันยาวมันหักลงมา
ประเด็นคือคนมีงัวตัวสองตัวเนี่ยมันก็ยังพอหาหญ้าหาอาหารได้ง่ายเด้พี่น้อง
<laughs>
แต่สำหรับผู้มีงัวเป็นร้อยๆตัวฟาร์มใหญ่นี่สิเป็นเดือนสองเดือนนี่ก็เย็บหลักแสนได้นะพ่อเนาะ
โอ้ยแม่นแม่นลูกแม่น
เนี่ยถ้าเกิดเป็นสองปีนี่ผมคิดว่าคือสิบ่มีทางรอดเลยพ่อคือคือสิล้มละลายเลยได้เลยนะครับ
ตัวนั้น ตัวนั้นคือฟาร์มใหญ่เพิ่นก็มันก็เป็นธุรกิจของเพิ่นเนาะลูก
ครับ
ซึ่งแล้วคันมันหยุดไปดุนๆจังซี่ถามว่าเกิดปัญหาบ่พอคิดว่าเกิดแท้แน่นอนมีผลมีผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยล่ะ
แน่นอนนะครับ แต่ว่าผมก็มองว่าเพิ่นก็น่าสิหาทางแก้ล่ะเพราะเพิ่นก็สิบ่คือคือสิบ่ดิ่ง
แม่นแม่นแต่ว่า แม่น
คือสิบ่นิ่งนอนใจนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าเรื่องเรื่องหมู่นั้นเพิ่นก็มีทางออกของเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นซุ่มฟาร์มเพิ่นน่ะเพราะว่าเพิ่นแก้ได้อยู่แล้วยาเพิ่นดีกว่าของเฮาหลายเท่านัก
ครับแล้วการจัดการก็คือสิง่ายกว่าเราอีก
แม่น
แต่ว่าเพียงแค่ว่าเม็ดเงินมันมันมันต้องหลาย
การเข้าถึงของเพิ่นมันก็มันก็ดีกว่าของเฮานะ
อาจสิได้เข้าถึงก่อนนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นของเฮานี่มันละลาดอกแต่ว่าคือของเพิ่นนั่นก็คือวัคซีนเพิ่นก็ได้รับก่อนเฮาอยู่แล้วล่ะ
นะครับ อืม
แต่ว่าแต่เฮานี่ก็ต้องรอเอาคือว่ามันก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้อยู่ใกล้อยู่ใกล้ผู้แต่ของพ่อนี่มันก็ให้ไปแล้วล่ะแต่ว่าบ่ได้ครบสองอาทิตย์ดอก
ครับ แต่ว่าของในในมุมมองพ่อพ่อแนมว่ามันกระทบอยู่ก็ก็จริงแต่ว่ามันก็สิกระทบถ้าเป็นถ้าเกิดมันเป็นสามสองปีแม่นบ่จั่งจั่งเซาแม่นบ่พ่อคิดว่ามันกระทบฟาร์มใหญ่มากกว่าแม่นบ่กับกับฟาร์มน้อยกับคอกน้อยๆในในในเรื่องผลผลกระทบ
มันก็ คันถามว่ากระทบกระทบหมดทุกคนนั่นล่ะลูกแต่ว่าคันมันก็ขึ้นอยู่ว่าพวกที่มีงัวน้อยจังพอคือหลักๆแล้วเฮาบ่ได้เน้นคือว่าอาชีพเฮาหลักๆมันบ่ได้อยู่นำงัวครับ
มันทุกคนแต่ ครับมันเป็นอาชีพเสริม
แม่นแม่นแต่ว่าคือฟาร์มใหญ่เพิ่นเพิ่นก็มันเป็นอาชีพของเพิ่นนั่นล่ะมันก็
นะครับ
มันก็แตกต่างกัน
มันก็
แต่ของพ่อพ่อก็บ่คิดหยังหลายก็ ฉีดยาไปตามอาการที่หมอหมอหมอเพิ่นมาแต่ว่าตัวนี้มันฉีดวัคซีนถ้ามันเป็นมันก็จะบ่เป็นแห้งพุ่นนะ
ครับ เอามาของเฮาคือ เลี้ยงเท่าที่มี ก็บ่เป็นหยัง ก็บ่ทันได้ เดือดร้อนแรงนะพ่อเนาะ
บ่บ่บ่
คือว่ายังบ่ทันได้รับรับผลกระทบแรงขอแค่ว่ามันจะป่วยอย่าไข้ก็พอ
แม่น
อ่าเลี้ยงไปตอนนี้เลี้ยงได้อยู่สามตัวก็เลี้ยงไหว
แม่น
ปีหนึ่งก็เลี้ยงไหวมาสามตัวนี่พอแต่จะป่วยอย่าไข้
แม่นคันมันคันมันมันมันบ่หลายโตจังซี่แต่เฮาก็ คือว่าหนึ่ง คันมันน้อยโตจังซี่ถึงแม้นว่าถ้ามันมีเชื้อหรือการรักษาหรือเป็นไข้จังซี่ มันก็บ่หลายบาทแฮง
ครับมันก็พอเมืองได้อยู่นะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่าคันผู้ ผู้หลายๆโตจังซี่ขึ้นไปมันก็หนักอยู่ดอกลูก
เอาพอแล้วสำหรับการมุสามสำหรับข้อมูลที่เขาว่า งัวสิเปิดให้การให้มีการขนย้ายซื้อขายได้ในเร็วๆนี้ภายในเดือนสองเดือนนี่พอคิดเห็นคิดเห็นว่าว่าจะได้ครับ พอคิดว่ามีการเป็นไปได้บ่
พ่อก็บ่มั่นใจลูกคันคือแนวนี้
บ่มั่นใจนะบ่เนาะ แต่มีคนเสนอได้พอว่าถ้าเกิด เดือนสองเดือนสองเดือนนี่ถ้าเกิดได้ขายแม่นบ่พออาจสิให้รับรองเฉพาะงัวที่บ่บ่เป็นโรคนะพ่อนะคือว่างัวที่ฉีดวัคซีนแล้วงัวที่บ่ป่วยบ่ไข้สามารถขนย้ายได้แต่ว่างัวที่ยังป่วยอยู่นี่ห้ามขนย้ายตอนนี้มีสิทธิ์มีสิทธิ์บ่พอ
จักก็ มันก็สิดีอยู่ได้ล่ะครับมันเป็นไปได้อีหลี แต่ว่าพอว่ามันน่าจะยากเด้สำหรับพ่อความคิดเด้
ยาก มันอาจจะยุ่งยากบ่หรือจั่งใด
มันก็ มันก็ต้องรอเบิ่งสถานการณ์ไปก่อนพ่อว่าพอจังสิให้พอจังสิกล้าเว้าได้คือตอนนี้
พ่อก็ตอบมาได้ว่าพ่อก็บ่ทันได้เรียบร้อยคือครับพ่อก็บ่ทันได้ขาย ตอบมาได้
บ่มันแม่นอยู่อันเรื่องคำว่าขายนั่นมันคือ จะอีกด้นอยู่เด้พ่อคือว่าเพราะว่าตัวนี้ของเต้านี่มันหายไปจริงนี่แต่ว่าตัวใหม่ก็เสือก เกิดขึ้นมาเรื่อยไป
ครับพอแต่ว่าการซื้อขายงัวนี่มันเป็นปัจจัยสำคัญจั่งใดพ่อสำหรับวงการงัว
มันแม่นแม่นลูก
ถ้าบ่ได้ซื้อได้ขายมันถือว่ามันพังให้ได้พ่อภายใน เดือนสองเดือนยังพอพอไหวพอไหวได้พ่อแต่ว่าถ้าเกิดสามเดือนสี่เดือนพอได้ขายนี่มัน มันหนักเลยได้พ่อผู้ลางคนนี่มันคือมันคือชีวิตเลยได้พ่อผู้ลางคนมันก็คือแบบเป็นเงินเป็นทองเลยได้พ่อที่เลี้ยงบางคนซื้อขายงัวเป็นอาชีพหลักได้พ่อพ่อคิดว่าถ้าบ่ได้ขายเร็วๆนี่มันสิ มันสิเป็นจังได๋
<laughs> ตัวนั้นแม่นลูกแม่นแม่นตัวนั้นพ่อก็เชื่ออยู่แต่ว่าพ่อก็อยากให้การซื้อขายมันเกิดขึ้นอยู่แต่ว่า นาเร็วๆนี่เพราะว่าในความคิดพ่อว่าคือสิเป็นไปได้ยาก
พอว่ายังยังอยู่เนาะพ่อเนาะ
แม่น แต่ว่าคือว่ามันต้องต้องรอเพิ่นควบคุมได้ได้ก็ได้คักกว่านี้ก่อน
ครับแต่ว่าผมในใจผมนี่ย้านมันมันสองปีสามปีคือคือคือเพิ่นว่าเด้อแหล้วผมว่า โลกที่เศร้านะครับเนาะ
แม่นพ่อก็ว่าพ่อก็ว่ามันก็อาจจะด้นอยู่
คือว่าเชียร์นี่โลกพี่น้องครับผมมั่นใจว่าโรคลัมปีสกินนะครับเนาะมันสิอยู่คู่กับเฮาไปอีกด้นพี่น้องครับแต่ว่า
แม่นแม่น
โรคสิอ่อนมือลงตอนใดหรือว่า ภูมิต้านทานงัวสิแข็งแกร่งมื้อใดนี่ผมก็คิดว่าน่าสิมันน่าสิใช้เวลาเป็นปีนะพ่อนะ
อืม
น่าสิสร้างภูมิคุ้มกันให้ได้หรือว่าสิจัดการคุมเชื้อโรคให้ได้ผมว่าน่าสิเป็นปีพี่น้องครับ แต่ว่าถามว่าเชื้อโรคสิหายไหมบ่ผมว่าสิอยู่คู่กับเฮาไปอีกด้นพี่น้องครับ
ด้นอยู่ดอกพ่อพ่อก็ว่าด้นเพื่อน
นะครับเนาะ
แต่กี้พ่อก็เคยว่าว่ามันจะอยู่บ่ด้นแต่ว่าในตอนนี้เฮาก็เบิ่งสถานการณ์ ของงัวเฮากับงัวหมู่อื่นนำจังซี่นะ
นะครับ
มันก็
มี
ถามว่า
มันก็มีตัวเป็นตัวเศร้า
นั่นล่ะมันก็
มันก็มีตัวเป็นอีก
แม่นแต่ว่าโตโตที่มันเซาไปของพวกเพิ่นที่ฉีดนี่พ่อก็บ่เห็นมันเป็นคืนมาอยู่
ครับยังคือว่ายังยังดีอยู่
แม่น
บ่บ่บ่ทันมีตัวกลับมาเป็นนะพ่อเนาะ
แม่นแต่ว่าตัวนั้นได้ได้ยินที่ถ้าเฮาเว้าไปนั่นคือว่ามันมีภาคใหม่ก็แค่คำบอกเล่าพ่อก็ยังบ่ทัน เคยเห็นดอกแต่ว่ามันก็บ่แน่คือกันเด้อลูก
เขาว่าหยังครับเขาว่ามีโรคไอ้ลัมปีสกินสายพันธุ์ใหม่แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็เป็นแค่ข่าวลือนะพ่อเนาะยังบ่ทันมีข้อมูลชัดเจนนะพ่อเนาะ เป็นแค่ข่าวที่เขาเว้ามา
มันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่า
อาจจะเป็นไปได้นะความคิดพ่อเนาะพ่อเนาะ
แม่นแม่นเพราะว่า คันหมอเพิ่นได้ประมาณว่านะเพิ่นใส่ใส่คำว่าประมาณว่าถ้า มันมีจริงๆเพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานก็ปรึกษาเพิ่นถ้ามันมาจริงๆเนาะมันมีจริงๆแต่ว่าผู้ได้เปรียบก็คือผู้ได้ฉีดวัคซีนไว้
ครับ
แต่ว่างัวลางโตแม่นบ่ที่มันยังเป็นค่าอยู่นี่ที่คันมันมาเร็วนะ
อ๋อในความคิดพ่อคือว่า ถ้าเกิดมีโรคอ่าลัมปีสกินสายพันธุ์ใหม่กลับมามันถ้ามันกลายพันธุ์จังซี่
อืม
คือว่างัวที่ฉีดวัคซีนไปแล้วนี่ก็ถือว่ายัง ถือว่า ยังโอเคอยู่
แม่นมันก็มันจะรับได้อยู่
แต่สำหรับตัวที่เป็นเป็นแล้วหาย หรือว่ากำลังเป็นอยู่ใกล้สิหายบ่ทันได้ฉีดยาบ่ทันได้ฉีดวัคซีนนี่
บ่โตที่เป็นหายแล้วฉีดวัคซีนได้แต่ว่าสำคัญโตเป็นค่าอยู่นี่นะลูก
เออแต่ว่าตัวที่ยัง เป็นค่าอยู่แล้วมีตัวลงมามาเติมอีก
มีโรคใหม่เข้ามานี่ติ
อืมพอคิดว่ามันน่าสิ
<laughs> มันน่ามันน่าจะเลวร้าย
เนาะพ่อเนาะ
แต่โรคตัวนี้อยู่มันก็เลวร้ายพอสมควรนะ
เอาก็ต้องมันก็ไปพี่น้องครับก็ต้องค่อยมึงเข้าไปนะพ่อเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เพราะว่าตอนเฮาก็ได้แค่เว้าก็ซื่อ
แม่น
เว้าโน่นผมผมมันซื่อพี่น้องครับบ่ได้เว้าแบบจริงๆจังๆนะครับเนาะมันก็ยังเป็นแค่ คำบอกเล่าพี่น้องครับแล้วก็ข้อมูลมันก็ต้องมึงพี่น้องครับ ก็ขอผมผมก็ภาวนาให้มันได้กลับมาขายเร็วๆนะครับ
อืม แม่นผู้มีงัวก็สู้ๆช่วยกันเป็นกำลังใจให้
<laughs>
<laughs> กันและกันมันบ่มีหยังหลายกว่านี้ดอกลูกแต่ว่าพ่อก็เหลือต้นผู้คนมีงัวหลายแต่ค่าฉีดยาก็หมื่นบ่น้อยบาทเด้ลูก
เนาะพ่อเนาะ
เป็นยี่สิบ สามสิบตัวนี่โอ้
ก็ได้ว่าเฮาสามตัวเอาก็ยังเมื่อยพอแห้งแล้วเนาะพ่อ
แม่นๆเฮาก็เบิ่งอาการงัวเป็นมื้อๆไป
ครับผม
แต่ว่าหมอเพิ่นก็ว่าคันได้วัคซีนไปแล้วมันบ่เป็นหยังดอกมันก็สิดีกว่าเฮาบ่ได้ให้วัคซีนอยู่
ครับผมโอเคครับพ่อครับขอบคุณนะครับผมมื้อนี้ก็พอประมาณแล้วพ่อครับ
ครับ
ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เอ้ยจัก